You win.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่แก้วจะพาทุกคนมาทำสนามบอลเล่นกันนะคะบอกเลยว่าพับง่ายมากๆนะถ้าทุกคนหยิบกระดาษขนาด A4 พร้อมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันแล้วไปลุยกันเลย เริ่มต้นนะให้เราพับกึ่งกลางกระดาษตามแนวยาวนะ จากนั้นให้พับมุมกระดาษเข้ามานะคะ พับครึ่งนะพับกึ่งกลางเลย เหมือนพับเครื่องบินนะ นี่นะคะสองมุมเลย นี่พอได้รูปนี้แล้วก็พับเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่นะ จากนั้นนะคะพับครึ่งหนึ่งของ สามเหลี่ยมนะพับลงมาเลยนะคะแบบนี้ นี่นะ เราจะได้รอยก็คือ1 2รอยนะจากนั้นพลิกกลับหลังนะคะ แล้วพับจากตรงนี้ริมเข้าหาตรงกลาง พี่แก้วจะพาทุกคนมาพับ โกฟุตบอลนะ ทุกคนจะต้องร้องว้าวว่า มันทำได้จริงๆหรือนี่อ่ะฝั่งนี้นะคะพับเข้ามาตรงกลางเช่นเดียวกันนะ นี่นะคะ ก็จะได้รูปทรงนี้นะ ทีนี้พับจากมุมบนสุดเข้ามานะคะแบบนี้นะ พอได้รูปทรงนี้แล้วก็พลิกกลับหลังนะคะเดี๋ยวดูดีๆนะ ให้เปิดตรงนี้ออกมานะคะแล้วก็ เปิดตรงนี้ออกมาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็พับขึ้นมานี่ไงได้โกแล้วเห็นไหมคะ นี่นะถ้าวางไม่ได้นะคะให้ นี่ ให้บีบตรงนี้หน่อยนึงนะทีนี้ก็ได้โกมาแล้วเห็นไหมสวยงามนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำจุดยิงกันนะโดยการพับมุมปลายล่างนะคะเข้ามา ทั้งสองด้าน นี่นะ ทั้งสองด้านเลยนะ จากนั้นพับขึ้นไปนะคะแบบนี้ นี่นะจะได้แบบนี้นะคะจากนั้นพับกลับลงมานะมุม พับกลับลงมานะคะ ชนกับปลายด้านล่างนะแบบนี้ นี่นะคะ สุดท้าย พับกลับขึ้นไปอีกทีหนึ่ง นี่ รูปทรงเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะนี่นะ จากนั้นนะคะ พับกลับมาแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็พับมุมตรงนี้นะคะมาแบบนี้นะ จากสี่เหลี่ยมจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะแบบนี้นะ นี่นะคะ ทั้งสองด้านเลย เราจะได้จุดยิงแล้ว นี่จุดยิงนี้ นะคะ นี่ เห็นไหมคะนี่นะ ทีนี้มาวาดเส้น โกกัน เส้นที่หนึ่ง ลงมาอีกนิดนึง นี่นะคะ ตรงนี้จะทำเป็นครึ่งวงกลมนะคะ นี่ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายแค่นี้เอง นี่นะคะ แบบนี้นะ ลูกบอลเราก็ไปเอากระดาษมาก็ได้นะ พับเป็นกลมๆนะคะ นี่นะ จัดการยิงเลยหนึ่ง หนึ่งสองสามโอ้ย ไปไกลมากค่ะ หนึ่งสองสามนี่เข้าแล้ว เก่งมากนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย และสุดท้ายถ้าอยากให้พี่แก้วพับอะไร พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ